ยื้อจริง ยื้อจัด
อือหือ
ทำไมดูเหนียวเหนียวพี่
ทำไมกลิ่นมันเหมือน อาหารไอ้นี่ปะ
หาหมานะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเข้าแก๊งเลขา
ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมาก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 คอยดูแลพวกเราเหมือนเป็นวิญญาณดุจร่างเรา อยู่ด้วยกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าขับรถเป็นจะพิจารณาเป็นพิเศษ
สตาร์สองหมื่นสามถึงสามหมื่น
ใครสนใจส่งเรซูเม่และ portfolio มาที่ ajumma jobs at gmail dot com
และมาร่วมเป็นทีมงานกับโอปป้าสตูดิโอกันนะคะ สมัครเลย อาจุมาสวัสดีค่ะ น้องตัวเองค่ะทุกคน
ทำท่าอะไร แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น หวัดดี
อ้าว นี่มันทำไมจำเขา
อ้าว
อาจุมาสวัสดีค่ะป้า
ปกติแกจะพูดอาจุม่าตอนยกมือ อันนี้แกเฮ้ยแล้วมาอาจุม่าสวัสดีค่ะ
แกไปจำคนอื่นมาไง ดูคนอื่นเยอะไงไม่ดูเขา
ไม่รู้ใครวะมีใครมันจะเปิดอย่างนี้อีกไม่มีแล้ว
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของฮิตใน TikTok บอกเลยนะคะทุกคนว่าครั้งนี้เราจะมาเป็นแบรนด์ไทยของฮิตตอนนี้คือแบรนด์ไทยเกือบทั้งหมดเลยแทบจะทั้งหมด
แกจะทำไปกี่คลิปกี่ อี พี กี่เทปมันก็ดังสุดแค่โอปาจุมามีเช็คมีหม้อมีบออะ
ทุกคนฉลองโอป้าอาจุมามีเค้กขายหนึ่งหมื่นซองเรียบร้อยแล้วนะคะหมดไปแล้วเราก็เลยจัดโปรชีสบอลเหลือเก้าสิบเก้าบาทคุ้มมากไปจัดเลยมา
เพิ่มกำไรสู่ลูกค้า
มาเริ่มกับแรกกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะของที่กำลังฮิตและเป็นกระแสไม่ไหวแล้วคนแบบตามหามากๆอันนี้ เค้กกล้วยหอมบลูเบลใน TikTok คิดว่าหลายคนต้องเห็นแน่เลยเพราะว่าตอนนี้เค้กกล้วยหอมชีสดังมากจนแบบตอนนี้นะคะมีแบรนด์ดังๆเข้ามาเต็มเลยที่เป็นกล้วยหอมชีสอะ ทุกคนอันนี้เป็นรสชีส น่ากินเวอร์
อ่าแล้วอันนี้ไม่ชีสเหรอ
ชีสแบบ อันนี้เป็นรสนูเทลล่าค่ะ เหมือนกันเลย
ก็เหมือนกันเป๊ะ
ทุกคนคะอันนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ร้อยเจ็ดสิบแปดเลยเหรอ
ใช่ต้องมาลองชิม มาทุกคนเค้กกล้วยหอมครีมชีส อือ
ทำไมดูเหนียวเหนียวพี่
ทุกคน มันเป็นชีสไง
ผมมันครับเค้กกล้วยหอม
อร่อยมากทุกคนคือแบบครีมชีสละมุนมากไม่มีความเปรี้ยวเลยอ่ะคล้ายๆชีสเค้กเลยอ่ะแล้วกินเค้กกล้วยหอมหอมมากแป้งเขาอบมาแบบดีมาก พี่จะได้แต่เค้กกล้วยหอมมากปะเนี่ยมันอร่อยนะพี่
แต่ไม่มีกล้วยเป็นชิ้นๆเลย
แต่ไม่เห็นมีนูเทลล่าเลยอะไรคือความนูเทลล่าที่เขาบอกเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
เออทำไมของเขาเป็นสั่งนูเทลล่าแต่ไม่มีนูเทลล่าทุกคนดูดิเหมือนมากเหมือนปกติอ่ะนี่ทุกคนดูเขาสั่งนูเทลล่าจริงๆ นูเทลล่ากับชีสป้ายคือชัดเลยแต่ว่าได้เขาน่าจะแปะผิด
เฮ้ยถ้าเกิดเป็นนูเทลล่าข้างบนอ่ะตัวที่เป็นชีสอ่ะมันต้องเป็นนูเทลล่าแทนแล้ว ใช่ไหม
อืมมันละมุนลิ้นมากทุกคนแล้วแป้งคือดีมากหอมมากนี่ลองกินครีมชีสเปล่าๆนะ มันหนึบหนึบอ่ะ นะ อันนี้กี่คะแนน
เจ็ดเต็มสิบบ้างผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบเค้กกล้วยหอมมากๆแต่เนี่ยพอกินแล้วมันเฮ้ยมันอร่อยนะแป้งเขาไม่แห้งอ่ะมันแบบว่ามีความจุยซี่นะคนแล้วกินแล้วแบบลื่นคอดีแต่ชีสเขาอร่อยจริง
อร่อย
มันแบบหนึบๆนัวๆเลยอ่ะ
คำว่าอร่อยของเราแต่หน้าไม่ได้เลยเข้าใจทุกคนคนไม่ชอบเค้กกล้วยหอมมันจะเป็นอย่างนี้มันจะแบบพยายามกินเขาให้มาเลยเก้าเต็มสิบอร่อยมากแต่ว่าหักคะแนนนิดนึงคือ ให้ให้หน้ามันผิดอะใจเงย
ยังไงเดี๋ยวต้องเคมไหม
เค็มได้ปะ
ก็กินให้หมดก่อนแล้วเคม
อันต่อมาบราวนี่ที่กำลังฮอตที่อยู่ในโซเชียลตอนนี้ก็ร้านเดิมอะทุกคนบูเบลร้านนี้คือรวยอะเขาบอกเลยคือมันดังทั้งเค้กกล้วยหอมแล้วก็บราวนี่ มาดูบราวนี่ของเขาแต่มันจิ๋วไปหน่อยเนาะนี่ เฮ้ยทำไมเราเรา
ทำไมทรงเป็นอย่างนี้
พยายามให้มันน่ากินแล้วทำไงอะ
คือไอ้สีขาวอ่ะ
โอ้โห
เพราะมันละลายหรือเปล่า
ไม่รู้มันมามันเป็นแบบเนี้ย
ไอ้อันเนี้ยดูดูดูแล้วไม่เหมือนบราวนี่เท่าไหร่เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่มันชอบมาเกิดขึ้นหน้าบ้าน
ไม่มันอาจจะแบบผิดรูปมาทุกคน
มันไม่ได้ผิดรูป พี่แกะเมื่อกี้ก็เลยผิดรูป
เอามันกลับไปที่เดิม รูปร่างน้องอาจจะเสียแต่รสชาติน่าจะดี วิ
แข็งเนาะ
แข็งเป๊กเลย วิแข็งมาก ขี้ของเขาและน้ำลายผมเองแหละ ล้อเล่น หืม ช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลตเลยข้างบน
แบบช็อกโกแลตแบบเป็นก้อนอะรู้เลยว่าใส่ช็อกโกแลตเยอะมาก
อืมใครที่ชอบช็อกโกแลตน่าจะชอบอันนี้
เข้ม จริงแทบจะเหมือนกินช็อกโกแลตก้อนแต่ว่ามีความแบบเนื้อบราวนี่นิดๆอะทุกคนถ้าคนชอบกินช็อกโกแลตแบบแท่งๆอะ
อืมรู้แล้วเหมือนอะไร
น่าจะชอบอันนี้เลยแต่ถ้าคนชอบกินเค้กน่าจะไม่ชอบ
เหมือนช็อกบอล
ใช่ถูกต้อง
อืม แป๊บหนึ่งมีคนสั่งยา ฮัลโหล
พูดให้มันดูเป็นยาอะไรพูดอธิบายให้มันชัดเจนได้ไหมยาทีมงานไม่สบายทุกคนเลยชี่ก็เลยหาทางเอายามาให้ให้ได้นะเพราะว่าเขาป่วยมาหลายวันแล้วไม่มียา
เออ เออได้ได้เรียกแก๊ปแล้วก็ ให้แก๊ปเขา จ่ายเรา หรือเราโอนที่นี่ก็ได้
ไปโรงพยาบาลแล้วก็ยาหมดทัชชี่ก็เลยเนี่ยเร่งหายาให้นะทุกคน
โอเค แต่บอกบอกแก๊ป
อันนี้คือเลมอนชีส เฮ้ยเป็นบราวนี่อยู่ข้างล่างปะ
เออ
เออเป็นบราวนี่ข้างล่าง เฮ้ย ดีเฉยบราวนี่มันจะหวานหวานช็อกโกแลตใช่ป่ะแล้วแบบไอตัวครีมชีสเค้กมะนาวข้างบนมันแบบมาเปรี้ยวตัดหวานคือแบบใช่อ่ะ
เขาจะว่าร้านเนี่ยเด่นเรื่อง
อร่อย
ชีสรู้สึกว่าครีมชีสเขาอร่อย
อืม
มันหนึบแล้วก็มัน ไม่เละอ่ะอืมรสชาติดีหวาน
อืม
กำลังดี
ให้เท่าไหร่
ไม่ชอบกินอยู่ดีเป็นคนไม่ชอบกินไอ้ช็อกบอลกับ
ชอบกินอะไรบ้าง
ก็ชอบกินจริงๆบราวนี่ชอบกินแต่ไม่ชอบกินที่แบบแบบอันนี้มันเหมือนช็อกบอลอ่ะมันแน่นเกินไป
เออเขารู้สึกเหมือนกันเลย
มันเข้มข้นเกินไป
ใช่
แปดเต็มสิบ
ไหนบอกไม่ชอบ
เออ
ไม่ชอบไงแต่ถ้าเกิดในมุมที่แบบว่าปกติกินอยู่แล้วอ่ะถือว่าอร่อยนะ
ส่วนเขาให้ เจ็ดเต็มสิบเพราะว่าพอมันขึ้นชื่อว่าบราวนี่แอบรู้สึกอยากได้ความแป้งกว่านี้
อ่าอ่าใช่ใช่
อืมแต่ว่าช็อกโกแลตเข้มจริงยอมรับเลย
อืม
อันต่อมาอันนี้ฮิตมาก
เสด็จเมืองจันทร์
ฮิตแบบที่สุดอ่ะทุกคนมันคือ น้ำพริกไข่มันปูกับไข่มันกุ้ง
เขาว่าเป็นเสด็จเมืองจันทร์เลยนะเว้ย
คืออะไรอ่ะ
คือเขาเอาปูมาเสด็จเสด็จที่
ไม่ใช่นั่นชื่อแบรนด์
กินเลย
ลอง
โอ้
อือหื
กินนี่แหละโอ้เอาข้าวเหนียวร้อนๆมา
อ ทุกคนน่ากินมาก เนื้อโคตรน่ากินเลย น่ากินเหรอวะ
อืม อืมเอาน้ำให้กูด่วน เฮ้ยแต่ว่ามีความเป็นเนื้อปูเลยเนื้อปูจริงๆเคี้ยวได้เลย
เองได้ความเนื้อกุ้งเหมือนกันแต่มันเผ็ดไปอ่ะ
มันต้องกินกับข้าวข้าวสวยก็อร่อยแล้วไม่ต้องข้าวเหนียวหรอกพี่ความจริงอ่ะ
ไม่ได้ต้องข้าวเหนียว เอ็งไม่เข้าใจไหมวิถีเซียนอีสาน
ถ้าไปข้าวสวยมันจะอร่อยมากเลยเหรอ
ใช่ต้องเป็นข้าวสวยร้อนๆเลิศ
ข้าวมาแล้วมาลองคลุกข้าวกันกินกันอย่างนี้เหรอ งี้ปะแล้วคลุกงี้ปะ ใช่ไหม
นี่ไง
ใช่
ใช่ แล้วคุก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 โอ้กลิ่นมันกุ้งมันหอม อือหือ อ้าวเย็นเจี๊ยบ
ปูอร่อยมากเลยอะ
ปูอะไรวะกุ้งไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าปูแบบเคี้ยวเนื้อจริงๆอ่ะ
เขาบอกเขาไม่ผสมไข่แดงนะทุกคนเพราะว่าเราแบบจะกลัวพวกแบบน้ำพริกอะไรเงี้ยผสมไข่แดงเนาะแต่อันนี้คือไม่มีไข่แดงเขาเขียนไว้ไปลองทุกคนแนะนำปูมันปูไข่มันปู
ไข่มันปูกระป๋อง
สิบสิบ
สิบสิบ
ราคาร้อยห้าสิบสามบาท
เขาตกอันละเจ็ดสิบหกจุดห้า
คุ้มไหม คุ้มเหรอ
คุ้มเหรอ
สำหรับหนูอ่ะมันกินได้หลายรอบไง
แต่นี่เราควักไปคำสองคำจะครึ่งกระปุกแล้วนะ
พี่ก็เลยเผ็ดไง แต่มันต้องกินอย่างนั้น
เออมันก็ต้องกินแบบนัวๆป่ะวะ
ก็ถ้ากินไม่เผ็ดก็ต้องกินน้อยหน่อยไง ก็มึงกินไม่เผ็ด
เออ
จบเลย อันต่อมา มะม่วงนัวคุกกะปิคือปกติอ่ะทุกคนเราจะเห็นมะม่วงอบแห้งมันจะมาเป็นแบบมะม่วงอบแห้งธรรมดาธรรมดาแต่อันเนี้ยคือมันเขาบอกว่ามันอบกะปิหอมมา
คือเอามะม่วงกวนไปอบกับกะปิ
มะม่วงอบแห้ง
อ๋อ
ฟังไม่แตกเลย
แตกยากกัน หมายถึง
เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ยคบไม่ได้
อ้าวกระปุกมันแข็งแรงอย่ามาพูดว่าคนอย่างนี้ก็ไม่ได้มึงต้องหาคนคบสักคนหนึ่งก่อน
ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเราจะเจอเนื้อคู่
โอ้โหกลิ่นกะปิโคตรแรง
อือหือ กลิ่นแรงมาก
ใครที่ไม่ชอบกะปิผมบอกเลยว่าอันนี้ไม่รอดคือกลิ่นกะปิมันแรงมากๆนะคนนั้นเนี่ยแต่ว่ากะปิดีไปเลยนั่น
ดูเปรี้ยวปากอ่ะ
ดูเป็นชิ้นแข็งๆแห้งๆหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยเฉย
สดชื่นอ่ะมันเปรี้ยวๆอ่ะ
เหมือน ได้กินผลไม้จุ่มกับไอ้พริกกะปิ
ถูกเหมือนกินมะม่วงแบบว่าจุ่มพริกกะปิเลยแบบแต่ที่เราไม่ต้องไปนั่งจิ้มอ่ะอันนี้คือมันคลุกมาแล้วอ่ะทุกคน
ได้
น้ำตาลสี่สิบเอ็ด เยอะปะ
เยอะ
ตอนแรกเขากินอะไรอยู่เว้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าน้ำหนึ่งมันไม่ผอมนะรู้ไหมเขาคิดว่ามันผอมมาตลอดเลยมะม่วงอบแห้งอ่ะ
อืม
ใส่น้ำตาลเยอะมาก
ใครอยากได้ feel แบบว่าไม่ใช่มะม่วงอบแห้งก็ซื้อมะม่วงกับไอ้พริกกะปิใช่ไหมแห้งๆใส่ในถุงแล้วเขย่าผมว่าคล้ายๆกัน
ให้กี่คะแนน
เจ็ดรู้สึกว่ามะม่วงหวานไปหน่อย
ทุกคนเขานะคะให้ไปเลยเก้าอร่อยมากเขาชอบมากๆเลยอันเนี้ยถูกใจมาก หักหนึ่งคะแนนไว้ที่น้ำตาลควรไม่ไหวแต่อร่อยจริงว่ะ
ใช่
นั่งดูหนังนั่งทำงานแบบเปรี้ยวปาก อันต่อมาคือนี่บราวนี่โมจิยืดเขาบอกว่าอันเนี้ยกินเข้าไปอ่ะมันจะแบบยืดออกมาเลยว่ามันจะมีโมจิอยู่ข้างในด้วยแต่ต้องเอาไป เข้าไมโครเวฟยี่สิบวิ ทีมงาน แล้ว
เมื่อกี้ทำท่าจะโยนปุ๊บทีมงานแม่งเปิดกระจกออกไปยืนระเบียงรอแล้ว
ไว้มาแล้วทุกคนข้างล่างนะคะจะเป็นบราวนี่โมจิแล้วก็เป็นชั้นหนึ่งที่แบบไม่รู้ชั้นอะไรแต่มันคนละสี
คุกกี้เลย
ใช่
ต้องยืดตอนร้อนพี่
ยี่สิบวิร้อนมากเลยอ่ะ
แกต้องจับแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ยืด
พี่ทัศน์ต้องเป็นคนจับให้อย่างนั้นน่ะ
ไม่ร้อนเนี่ย ไม่ร้อนเท่าไหร่เลย พอแล้วมือกูจะสุกแทนแบบนี้มึงแล้วเนี่ยอุ้ยแตกง่ายอะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเละ เฮ้ยมันเละเลยว่ะ
เนี่ยจับปุ๊บมันหลุดเลยเห็นปะ
มันเป็นแป้งแป้ง รอมันกินน้ำ
เว็บเพื่ออะไรฮะกันนะ ฮะมันก็แข็งที่โมจิอะ
ใช่แต่มันร้อนมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ทัศน์ต้องเป็นคนทำ
พาต้องเป็นคนกิน
ถูก
กูขอลาออกจากบริษัทกูเอง กูไม่มีพวกสักคน
มันจะยืดป่าวะ
ยืด
เหมือนเขายืดอ่ะ
ยืด
เราก็ต้องยืด
ยืด ยืดจริงยืดจัดแล้วมันก็จะกำลังจะกระเด็นไอเศษทั้งหมดเนี่ยกำลังจะกระเด็น เตรียมตัวปึ๊บเป็นไง
เฮ้ย นึบหนับนุ่มนิ่มโคตรดีมันคือบราวนี่โมจิเลยอะตามชื่อเลยเนื้อมันจะเป็นบราวนี่เว้ยอันเนี้ยนุ่มๆอะเนื้อไม่แข็งแล้วก็โมจิยืดมาก ดีมาก
ขัดกับกฎฟิสิกส์ในการกิน carb สุดๆ carb เยอะมากแป้งแป้งแป้ง
เอ้าก็มันเป็นขนมใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่ให้ขนมไปแล้วไม่เป็นไขมันไงเป็นโปรตีนเหรอ
อ๋อแปดจะมามีเช็คน้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์กินเท่าไหร่ก็หุ่นดี
อันนั้นไม่ใช่ขนมนะเครื่องดื่ม
ถูกต้อง
อะไรเนี่ย คุยอะไรกันอยู่อันนี้หกสิบเก้าบาทเองอะทุกคนลองแต่อร่อยมากเลยอะ ไปลองอันนี้เขาให้สิบสิบเลยอร่อย
อืมใช้ให้สิบสิบ อร่อยอร่อยจริงแต่แค่ผมอาจจะแบบคนรักษาหุ่นอยู่ตอนเนี้ยก็เลยแบบว่า
แหมรักษาหุ่นตัดภาพดูมันกิน
จะไม่กินเยอะ
อันต่อมาเป็น ขนมเวียดนามที่ฮิตมากใน ขนมเวียดนามที่ฮิตมากใน TikTok ทุกคนขนมเวียดนามมันจะเป็นแผ่นแป้งเวียดนามที่ไม่ไปแช่น้ำแล้วก็ไปคลุกพริกตอนนี้มันมาเป็นแพ็กเกจแบบว่าดูดีมากแล้วแต่ว่าเขาชอบกินแบบนี้กันอะใช่ทุกคนเนี่ยมันแผ่นแป้งเวียดนามเป็นแผ่นอย่างเงี้ยอึ๊บ
อ๋อนี่มันคือเอาแผ่นแหนมเนืองเลยแหละ
ลายสี่เหลี่ยมแบบ มีลาย หอมว่ะ เนี่ยมันจะเอะเอะนิดนึงแหละ อมแป๊บนึงอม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 
กลืนไปแล้ว
เขาบอกอมแล้วมันจะนิ่ม
วันหลังมันก็แช่ไว้ในปากก่อนแล้วก็หยิบหมูกับซอสกับผักใส่เข้าไปแหนมเนือง คืออมไว้นานๆรู้สึกแบบมันลื่นๆด้วย
โอ้ไม่ชินอ่ะทำไมก็ไม่ชินอ่ะ
ลื่นๆลิ้นอ่ะ ลื่นคอ
ถ้ามันหีบห่อมันจะกรอบกว่าวะ
อันนี้เป็นเนื้อควายนะคะพี่
เออนี่มันเนื้อควายไหมเหรอ
เนื้อควายเลยเหรอ
เนื้อควายใช่
อ้าวอ๋อ
ผงควายหรือเปล่า
ก็เนื้อควายแดดเดียว น่าจะเอามาเอาเป็นผง
เนื้อ
ใช่ดำๆตรงนี้ใช่ไหม
คือเนื้อควาย
พี่ทัศน์กินก่อนเลย
คุยกัน
ทำไมกลิ่นมันเหมือนอาหารไอ้นี่ปะอาหารดีปะ
อาหารหมานะ
ใช่ไหมกลิ่นเหมือนใช่ไหม
คล้ายๆ
ใช่กลิ่นเหมือนอาหารอาหารเนปาลอะ
คล้ายๆไอ้แท่ง
เหมือนมาก
ไอ้แท่งแท่ง
แค่แค่ขนมอัดแข็งอะของของใช่กลิ่นเดียวกันเลย
เออขนมแท่งที่ให้หมากัดอ่ะ
ถ้าคิดในแง่ดีก็คือขนมอันนั้นมันอาจจะทำมาจากเนื้อควาย
เออก็จริง
อันนั้นแง่ดีแล้วใช่ไหม
อันนี้ส่วนตัวผมให้คะแนน
ขนลุก ไม่ชินอะ
สี่เต็มสิบ
อันนี้เขาให้หกเต็มสิบทุกคนเขารู้สึกว่าเขาปรุงรสมาดีมากแต่แค่ไม่ชินแผ่นแป้งเวียดนามที่มากินอมกับอมในปากเฉยๆรู้สึกมันเหนียวแล้วมันก็ไม่ได้กรอบขนาดนั้นอะแต่อันเนี้ย แปลกจริงแล้วแต่คนนะแต่อันนี้เขาให้สองเต็มสิบ
แต่เพราะว่า
อันต่อมานี่คือขนมที่ขายดีที่สุดใน TikTok เชื่อปะ
จริงเหรอ
ใช่ขายได้เยอะมากมันคือ ซีเรียลอัดแท่ง
ซีเรียลเหรอ
แต่มันเหมือนเวเฟอร์เลยเนาะ
เออ
ใช่พี่ แต่ เขาเรียกว่าซีเรียลอะ
รู้ไหมตอนที่ฉันหยิบนี้ขึ้นมาฉันมองจากด้านหลังฉันรู้สึกถึงอะไร น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เหมือนเนาะ
เหมือนว่าสีอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ย
เออเราอยากแบบให้นุ่มจริง
ผงซักฟอกอะไรเงี้ย แค่สีนี้นะอันอื่นไม่เหมือน นี่คือเท่าไหร่
อันไหนไม่เขาไม่รู้ว่ารสไหนมันอร่อยสุดอ่ะ
อ่ะฉันเอาสีขาว แกชอบสีชมพูไหมเหรอ
เอา เอากินช็อกโกแลตก็ได้ มันน่าจะเป็น basic ปะสี่ซองนี้นะทุกคนร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ก็สองประมาณสี่สิบ
ถูกมาก
เดี๋ยวนั้นหนึ่งซองมีกี่ชิ้นวะ ยี่สิบห้าชิ้น แปลว่าได้หนึ่งร้อยชิ้น
เหมือนเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลต
อืม อืม
กรอบมาก
แต่มันซีเรียลยังไง
มันเหมือนข้าวพองเคลือบช็อกโกแลตได้ปะ
ได้เหมือนข้าวพองคือรู้สึกเหมือนพวกยี่ห้ออื่นๆที่แบบเป็นแท่งๆเราเคยชินตาอยู่แล้วอะแต่อันเนี้ยที่เด่นจริงๆคือมันกรอบ
อืม
กรอบแบบกรอบมากๆเลยทุกคนอืม
ข้างในเป็นเงี้ยเห็นไหมทุกคนตรงกลางมันจะเป็นแบบข้าวพองอะ
ช็อกโกแลต มีความกินแล้วแบบเป็นคราบติดเพดานฟันกับขอบฟัน
เคลือบเหมือนไปเคลือบฟันเราอีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
แต่คืออร่อยนะทุกคนอร่อยมาก
อร่อย
ชอบความพองแต่ว่าแค่เอ๊ะนิดนึงตรงที่เขาบอกว่าเป็นซีเรียลอะแต่มันไม่เหมือนซีเรียลอะ
ก็จริงๆแล้วซีเรียลก็ทำมาจากข้าวพอง
อ้าว
ใช่คนอาจจะไม่รู้กันคือซีเรียลทำมาจากข้าวพองที่ไปอัดเป็นรูปต่างๆจริงๆมันคืออันเนี้ยแหละ
อ๋อเขาก็เลยเรียกว่าซีเรียลแต่เราเข้าใจมันมาตลอดว่ามันคือข้าวข้าวโพดพองอะข้าวพอง
ใช่ อืมฮะอืมแต่กรอบจริงนี่คือกรอบมาก
หักของคนลองกเกาะอ่ะ
ส่วนตัวอันนี้ผมให้เจ็ดเต็มสิบ
เขาให้แปดเต็มสิบเพราะว่าราคาแล้วก็ texture แล้วก็รสชาติคือดีเลย
ผมให้เจ็ดเต็มสิบเพราะว่าผมเป็นคนแบบชอบกินตัวข้าวพองเป็นหลักไม่ใช่ช็อกโกแลตข้างนอก
อืม
อืมผมเลยให้เจ็ดแต่ถือว่าอร่อย
ใช่แปลกมากไม่เคยกินแบบนี้เลยเป็นข้าวพองเคลือบเป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับของฮิตใน
ดี
TikTok บอกเลยว่าแต่ละอันคือดีครั้งนี้ดีหมดเลยเนาะ
ใช่
ดีปะวะ
ไม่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  มันมีบางอย่างบางอย่าง
ควายน้อย
มันมีบางอย่าง
ควายน้อยยกเว้นไปไหน
คืออันนี้มันแล้วแต่คนชอบด้วยแต่ว่าในส่วนตัวของพวกเราอ่ะเรา
อืม
ให้คะแนนประมาณนี้
ใช่
เป็นรสชาติส่วนตัว
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้คลิปหน้าเขาเอาขนมอะไรมารีวิวแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยแต่เขารู้สึกว่า กระแสตอนนี้อันนี้คือกระแสตอนนี้ทุกคนขนมมันก็ราคาประมาณร้อยบวกหมดเลยอะ
อ่า ใช่คือ
น้อยมากที่จะต่ำกว่าร้อยแล้วอะตอนเนี้ย
ราคาต้องบอกว่าของทั้งหมดในประเทศราคามันขึ้นแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ค่าเงินเรากำลัง
เพราะเศรษฐกิจมันกำลังแย่จริงๆมัน่แย่มาสักพักแล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยใส่ใจกัน
ใช ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีทองจะขึ้นนะทุกคนตอนนี้ทองขึ้นไปสี่หมื่นแล้วเก็บทองดีกว่าก็ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาจุมาด้วยแล้วก็ใครอยากซื้อทองก็มาซื้อ
เต็มฟันเลย เต็มฟันเลยแบบคราบสีชมพูเนี่ย แกเหมือนคนที่แบบว่าเคี้ยวอะไรสักอย่างแล้วแบบ สกปรกติดฟันอะ
นี่หรอ
จริง
ก็ถ้าใครอยากซื้อทองก็ซื้อที่ร้าน oppa กับอาจุมม่าได้ด้วยนะคะทุกคนขายทองอยู่
อ่ะเราขายมันทุกอย่างแล้วตอนนี้
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เย้ มีเสียงตบมือด้วย
อ่ะไป
งงไปหมดแล้ว
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and AJUMMA มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้